เหมือนกันไหม
ถ้า
มีใคร run แล้วไม่เลือกตรงนี้ run แล้วไม่ผ่านบ้าง
แต่มันก็ขึ้นข้อมูล
run แค่บรรทัดที่18ก่อน24 run ถึง24แล้วกัน จะได้รู้ว่า read file ได้ไหม
อืม
กด run ทั้งหมด โอเค ไปกด stop ตรงนี้ค่ะ ใครที่กด run ทั้งหมด เวลากดเลือกเป็นช่วงก็คือ คุณเลือกแล้วก็กด run กด run ตรงนี้นะคะ run selection
แต่ถ้าสมมติว่ามึงกดอันนี้จริงอย่างเดียวก็ได้นะแค่คลิกที่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วกดตรงนี้ตัวเดียวก็ได้เหมือนกัน
มีใครยังลงไม่ได้บ้าง ลงไม่ได้มีไหมคะ
ไม่ต้องคุมก็ได้
กำลังลง กด stop ค่ะ ไปปิดใหม่เลยค่ะ ปิดไปเลยค่ะ เปิดใหม่ค่ะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน
กด stop ตรงนี้ค่ะ กด stop แล้วก็ปิดไปเลยค่ะ ถ้าดูมึนๆงงๆ ปิดค่ะ เริ่มสตาร์ทใหม่ค่ะ ปิดโปรแกรมไปเลย ถึง run จากบรรทัด 10 ถึง 24 พอค่ะ แล้วกดตัว I แล้วเป็นเครื่องหมาย play เนี่ย ก็คือ run selection อาจารย์ก็เป็นเหมือนกันก่อนหน้านี้กด run แล้วมัน run หมด ถ้าเกิดมันน้อยๆที่เราเขียนนะมันก็เลยไม่ได้แตกต่าง แต่เนี้ยมัน run มันเขียนหมดทั้งโปรแกรมแล้วไง มันก็เลย run ยาว อ่ะ เอาลงให้ได้ เดี๋ยวเราจะได้ตัวนี้กลับบ้านไปนั่งกดเล่นๆ เราจะสอบอะไรกันดีอะคราวหน้า อาจารย์ก็เครียดนะ ไม่ใช่คุณเครียดอย่างเดียว อาจารย์ไม่รู้จะออกข้อสอบคุณยังไงเลย
ครั้งแรกทำไม่ได้เลยครับ
part แรกทำไม่ได้เลย part ใครอะ part อาจารย์เต่าเหรอ part อาจารย์จิรเมธทำได้ไหมคะ
ไม่ได้สักทาง
ไม่ได้เหรอ อาจารย์จิรเมธให้ทำอะไรอะ
เซลล์ท่อค่ะ
ใช้ให้ข้อมูลมา ให้ใช้ Optimize แล้ว run เอาคำตอบหรือส่งไฟล์
มีออปติ้งใหม่ด้วยเหรอ ส่งไฟล์ค่ะ
ส่ง
ตอบให้ ยังไม่รู้เรียนอะไรไป เรียนอะไรไปยังไม่รู้เลย ไม่ต้องเครียดนะพี่ต๋อมรันออกน้องรู้พี่ทำได้
มี
ดูทำนี่ดีกว่ากับข้าวนี่ แกงส้มกุ้งแชบ๊วยลูกโม่เบาออดิบนี่
คนใต้แท้
ลอยลงเลย
ไม่ไหวแล้วนะเนี่ยขนาดไฟล์ให้เมื่อเช้าก็จำไม่ได้ คุณจะเครื่องแฮงเร็วไม่ได้เนาะเพิ่งบ่าย 3เอง ใจเย็น
ๆเอง
อ่ะมีใครยังไม่ได้บ้างเสร็จยัง นานมากเลยอะ อะ อีก10 นาทีเหรอ ไม่ไหวแล้ววะ อ่ะคนอื่นมีใครยังไม่ได้บ้างยกมือ
ดีมากจริงๆ
อ่ะทุกคนได้หมดแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวอาจารย์อธิบายไปแล้วเดี๋ยวคุณค่อยกดรันตามก็ได้เนาะโอเค อันนี้นะคะเราบรรทัดที่23นะคะ ก็
เรียนแต่กินเนื้อสัตว์
เราดูบรรทัดตามไปนะคะก็คือบรรทัดที่23เนี่ยก็คือไปอ่านไฟล์เหมือนที่เราทำตะกี้ตั้งแต่ก่อนเบรกก่อน ตอนเรียนตอนเช้านะคะก็คืออ่านไฟล์เหมือนกัน ฉะนั้นตอนนี้พออ่านไฟล์มาแล้วเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์เลือก feature มาตัวเดียวนะคะก็คือ N1 หรือ N64 ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือเรากำหนดให้ feature ก็คือ parameter input เราเนี่ยมี4ตัวนะคะฉะนั้นมี4ตัวประกอบด้วยอะไรบ้างก็คือ N64 N1 N65 แล้วก็ N49 ฉะนั้นอาจารย์ก็ให้มันเรียงตามข้อมูลที่ใส่ไว้เลยก็คือเรา prepare ยังไงก็คือให้อ่านตามคอลัมน์นะคะก็คือ N64 N1 N65 แล้วก็ N49 โอเคไหมคะฉะนั้นพอมันอ่านตัวของ Data Frame เนี่ยมันก็ไปอ่านตัวไฟล์ CSV นี้มานะคะแล้วก็บอกว่า feature เรามีอะไรก็คือมีอยู่4ตัวนะคะฉะนั้นตัวของ feature จริงๆก็คือจะเป็น Data Frame ของ N6 คุณจะเห็นว่าตัวที่มันใช้ในการคำนวณก็คือตัวของ อันเนี้ยเหมือนไปบอกว่า feature ที่ underscore 4เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างก็มีข้อมูล N64 N1 N65 แล้วก็ N49 บรรทัดนี้ไปบอกว่าตัว feature เพราะว่าเวลาเราจะเอาค่าไปคูณเนี่ยเราจะพิมพ์คำว่า feature แล้วคูณด้วยค่าต่างๆอันนี้คือตัวแปร ฉะนั้นตัวแปรเนี่ยมันก็คือ Data Frame ของ feature ทั้ง 4 ตัวนี้ เห็นไหมคะดังนั้นเวลาเรามองเป็น Data Frame มันก็คือมองเป็น Time Series ทั้งหมด
น้องส่งให้พี่หนิงดู
งงไหมคะไม่งงเนาะ
ได้
ดังนั้น
อยากเอามาใส่
โดยที่มี feature index ก็คือ
เพลงให้จัง ก็มัน
ส่งให้
date time ก็คือตัวแรกที่เป็นตัวกำกับ
เออ
index นะคะก็
เรียกที่ว่าใส่เพลง
น้องส่งให้
คือตัว
ดนตรี
พี่หนิง
วัน
ได้
ดูพี่หนิงบอกว่า
เวลา เห็นไหม
อยากดูคนเมาไม่ได้อยากดูคนบ้า
เสร็จแล้ว อันนี้ก็
อยากใส่เพลงให้
มา plot ค่า feature ก็คือ feature plot ก็คือมันจะ plot ค่าอะไรคะ feature ตัวนี้เราเป็นอะไร 4 ตัว feature นี้คือตัวนี้ถูกไหมคะ เป็น Data Frame ของ 4 ตัวนี้ ฉะนั้นถ้าเรา
รันได้
run ถึงบรรทัดที่ 38 นะคะ เมื่อกี้
มึงกูรันหมดเลยอะมึง
ถึง 24 นะ กด 32 ถึง 38 มันจะได้อะไรมา ก็คือคุณเลือกแล้วก็กด
เมื่อกี้กูรันหมด
run เฉพาะช่วงนี้เลยค่ะ
อ๋อกูรู้แล้วทำไมกูไม่ออกมารัน
อ่ะ
อืม
ปึ๊บ พอกดเสร็จแล้วให้ไปดูที่ plot มันก็จะ plot ตัวค่า feature ทั้ง 4 ตัวคุณออกมานะคะ คุณก็จะได้กราฟตัวนี้มาถูกไหมคะ
เขาด่าน้องแน่เลยอะพี่
กราฟตัวนี้มีอะไรบ้างก็คือมีค่า n64 n1 n65 แล้วก็ n49
ตอนที่น้องส่งคลิปให้พี่อะพี่ป๊อปจะด่าน้องตลอด แต่ไม่เป็นไรหรอกชินละ
plot อัตราการไหลกับ time series ออกมา ได้กราฟรูปนี้ไหมคะ ได้ไหม คนอื่นได้ไหมคะ
ได้
อ่ะ ฉะนั้นก็คือตัวเนี้ยมันก็ให้คุณ visualize data ออกมาว่าค่าเนี่ยมันเริ่มต้นที่เวลาเดียวกัน แล้วก็สิ้นสุดที่เวลาเดียวกันหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นในตอนที่เราเตรียม CSV ไฟล์เนี่ย data ที่คุณเตรียมเนี่ยก็ต้องอยู่ในช่วงเดียวกันทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นเวลาเราฉะนั้นคือไฟล์เนี่ยมันต้องก่อนที่จะมาเป็น CSV ไฟล์เนี่ยคุณต้องผ่านการตรวจสอบผ่านการเลือกช่วงข้อมูลมาแล้วนะคะ ฉะนั้นไฟล์ CSV เนี่ยเหมือนคุณทำ pre-processing มาหมดแล้วเนาะ เหมือนคุณคัดกรองคุณร่อนตะแกรงอะไรของคุณเรียบร้อยละนะคะ แล้วก็ได้มาเป็น CSV ไฟล์ปุ๊บ ทีนี้ถ้าเกิดคุณไปดู CSV ไฟล์เนี่ย ปรากฏว่าข้อมูลของเราทั้งหมดนะคะ ข้อมูลของเราทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 219,000 114 144 นะคะ นั้นคุณลองไปดูที่ CSV ไฟล์ก็ได้ว่ามันมีข้อมูล มันน่าจะต้องไปถึงที่ 45 เนาะ เห็นไหมคะ เพราะว่าคอลัมน์แรกเนี่ยบรรทัดที่ 1 เนี่ยมันเป็นหัว ฉะนั้นมันจะมีข้อมูลทั้งหมด 219,144 ข้อมูล เห็นไหม มีอยู่เท่านี้ชุดข้อมูลนะคะ พอมีเท่านี้ชุดข้อมูลเนี่ย ตัวของเราจะบอกยังไงนะคะ ก็คือจากข้อมูล 100% นะคะ จากข้อมูล 200,000 กว่าข้อมูลเนี่ย เรามาทำการแบ่งข้อมูลนะคะ เรามาทำการแบ่งข้อมูล แบ่งว่าเราจะเอาข้อมูล เหมือนคุณทำไหมอ่ะ คุณแบ่งข้อมูลมาไว้ calibrate กับ validate ถูกไหมคะ มา set โมเดลแล้วก็ calibrate ฉะนั้นข้อมูล ถ้าอันนี้ข้อมูลตัวที่ 0 นะคะ อันนี้ข้อมูลที่ 219144 นะคะ 200,000 กว่าข้อมูลเนี่ย มาทำการแบ่งข้อมูลนะคะ ประมาณ 80% 80% เนี่ย ใช้สำหรับการ train โมเดล train ก็คือฝึกฝนนะ ฝึกให้มันจำว่าเกิดไอเนี้ยจะเกิดไอเนี้ย เกิด input อันนี้ เกิด output อันนี้ เกิด input อันนี้ เกิด output อันเนี้ย แบ่ง 80% นะคะ ก็คือข้อมูลที่ 0 ถึง 17320 นะคะ 17320 เนี่ย ไม่ 175320 ก็คือแบ่ง 80% นะคะ ตั้งแต่ข้อมูลตัวที่ 1 แล้วกัน นับเป็นข้อมูลตัวแรกจนถึง 175320 เนี่ย แบ่งมา train คำว่าแบ่งมา train ก็คือแบ่งไปให้โมเดลมันฝึก เหมือนเอาส้มให้เด็ก แสนกว่าครั้งอะหรือเอาแอปเปิลให้เด็กแสนกว่าครั้ง เหมือน train ว่าลูกกลมๆ แล้วก็ให้เด็กจำแนกก็คืออาจจะส่งส้มไป10,000 ครั้ง แอปเปิลไป 20,000 ครั้ง ลูกบาสไปเท่านี้ ลูกนี้เวลาเด็กมันฝึกฝนฝึกฝนจำเรื่อยๆ พอช่วงที่จะส่งครั้งต่อไปส่งแต่ส้ม เด็กก็จะรู้แล้วว่าเป็นส้ม แต่ในการส่งช่วง train ก็คือบอกว่า ลูกแบบนี้ผิวเรียบส้มนะ บอกเด็กว่าส้ม ส้ม แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ลูกบอล ลูกบอล ก็คือเหมือนบอกเรื่อยๆ บอกว่าเหมือนส่ง texture แบบนี้ ส่งกลิ่นแบบนี้ รสชาติแบบนี้ แล้วก็บอกว่ามันคืออะไร แต่การบอกอันนี้ก็คือบอกหลายๆครั้งหน่อยนะคะ ถามว่า เราเหลืออีก 20% นะคะ ตรงนี้ 20% ตรงนี้ ใช้สำหรับอะไรนะคะ ใช้สำหรับ test model ก็คือใช้สำหรับทดลองมา forecast ดู อันนี้ก็คือใช้สำหรับ ทดสอบนะคะ forecast นะคะ ทดสอบว่า forecast ดูว่า เอ้ย ถ้าส่งลูกกลมๆ สีส้มไปเด็กจะบอกว่าส้มไหม ส่งลูกแบบกลมๆ แบบมีรอยหยักหน่อย เด็กจะบอกว่าเป็นแอปเปิลไหมนะคะ อันนี้ก็แบ่งข้อมูล 20% เนี่ยมาใช้ทดสอบ ทดสอบก็คือแค่โยนว่ามันเป็นอย่างนี้ โดยที่เราไม่ได้บอกผลลัพธ์ว่ามันคือส้มหรือแอปเปิลให้มัน แต่ให้เด็กเนี่ย บอกเองว่านี่คืออะไร เห็นไหมคะ ฉะนั้น เราจะเห็นว่าเราจะให้ความสำคัญกับข้อมูล train มากนะคะ เราจะเอาข้อมูล train เนี่ยเยอะหน่อย เพราะว่าเราต้องการเหตุการณ์เยอะๆ เพื่อให้มันจำ หรือให้มันไปสร้างความสัมพันธ์ หรือไปสร้างฟังก์ชันอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อว่าถ้ามันมีข้อมูลเยอะๆ
ไม่พี่เข้าหน้าปกเขา
มันจะได้มีฐานข้อมูลอะ เหมือนคุณมีฐานข้อมูลเยอะๆ เหมือน ChatGPT อะ มีฐานข้อมูลทั้งอินเทอร์เน็ต คุณถามอะไรก็ตอบได้ ถูกไหมคะ ดังนั้น อ่ะ ทีนี้ เขาก็ อธิบายว่า
แกเป็นคนแปลกๆนะเนี่ย
ข้อมูลเนี่ยประมาณ 80% ก็คือข้อมูลตัวที่
ทะเลาะกับแก กี่วัน
1 ถึง 175320 เนี่ย
ทะเลาะกับใครนะ น้อง
เป็น Train Data
แต่แกกลับดึกมากนะพี่
นะคะ ซึ่ง Train Data เนี่ย ถ้าเราไปดูข้อมูลจริงๆเนี่ยก็เอาข้อมูลตั้งแต่วัน
น้องน้องอยู่ประมาณแบบสองสามทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยน้องเจอเขาตลอดเลยวะ
ที่ 1 เดือน 4 ถึง 31 เดือน 3 นะคะ
ทำไมเขาไม่รีบกลับบ้าน
ฉะนั้นข้อมูลที่เอามาเนี่ย
แกก็มา
คุณจะเห็นว่า
มาตลอด
อืม
มันมีนัยยะของ time series อยู่
งานเขาเยอะเหรอพี่
ไม่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นงาน
ฉะนั้น วันที่ 1 เดือน 4เป็นไงคะ
แฟนแกไม่อยู่เลย
ต้นปีน้ำ
งานทำเองเลยทำแค่เล่มเล่มสองเล่มเล่มเดียว
ถูกไหมคะ ของปี 1996 จนถึงสุดปีน้ำของปี
งานแต่แก
แกเป็นหัวหน้าฝ่ายเหรอ
2016 31
หัวหน้าฝ่ายแต่แก
เดือนมีนา
ไม่ได้รับมอบให้
ของ 2016 ก็คือสิ้นสุดปีน้ำ
แก แกทำไม่ได้
ฉะนั้นเวลาเราเอามาเนี่ย เราจะเอา circle ของมันเนี่ยแบบ
แปลกๆเนาะ
ครบวง ครบ loop อะไม่ใช่อยู่ดีๆ ข้อมูลคุณไปหยุดอยู่ที่ เดือนกันยาอย่างเงี้ยกลางเดือนฝนกำลังมา หรือพายุกำลังเข้าอย่างเงี้ย คือมันจะเกิดพฤติกรรมอะไรอยู่แล้วแต่ว่าเราไปตัดข้อมูลตรงนั้นอะมันก็ไม่ถูกต้องฉะนั้น
เราเพิ่งรู้ว่าหัวหน้าฝ่าย เป็นชำนาญการเฉยๆไม่ใช่ชำนาญการพิเศษ
ไม่ใช่
เวลาเราเอาข้อมูลมาเนี่ย เราควรจะเอาข้อมูลที่มันแบบ
ไม่ใช่ อะไรจะปรับเนี่ยแต่ยังไม่ปรับ
เป็น circle หรือเลือก season มาเรียบร้อยแล้ว
เออมันควรจะเป็นชำนาญการพิเศษแล้ว
ไม่ใช่
นะคะ ฉะนั้นเขาก็เอาข้อมูลมานะคะ ทีนี้ อ่ะ ใน 100%เนี่ยเราแบ่งแล้วล่ะ ฉะนั้นขบวนการ
แล้วเมื่อไหร่พี่จะปรับอ่ะ
fit model นะคะ
ใช่
ขบวนการที่มันจะ fit weight หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่แล้ว เนี่ย
มันจะเกิดขึ้นในขบวนการที่อยู่ในช่วง
เป็นไปไม่ได้ต้องปรับต้องปรับ
train period ทั้งหมด
สองก็ได้แล้วแบบชำนาญการพี่จะได้ไปไกล
อันนี้ก็คือทำการ fit model เนาะ ทำการ fit model ไม่ว่าจะเป็น fit ค่า weight fit ค่าพารามิเตอร์ใดๆนะคะ จะเกิดขึ้นในช่วง train ทั้งหมด
ๆพี่อะปรับได้พี่จะปรับอีกแล้ว
ฉะนั้น ในขั้นตอนการ fit model ระหว่างการ
ปรับ เดือนมานานยัง
7 เดือน
ฟิต มันจะแบ่ง
ฮะ
7 เดือน
ข้อมูลส่วนหนึ่ง ในระหว่างการฟิตนะคะมา validate
แล้วพี่ม่วงอะ
ฉะนั้น
ก็เลย
มันก็จะแบ่งจากตรงนี้ก็คือเป็น
6 ปีแล้ว
80 20 อีกนะคะ เราฟิตให้มันนะคะ มา validate ยังไงก็คือเหมือนบอกว่าในระหว่างที่
ไม่นะพี่ปรับปุ๊บได้เป็นหัวหน้าฝ่ายเลย
train ไปเนี่ย
พี่โอพี่โอ
มันได้พารามิเตอร์ เอ๊ะ แล้วลองเอาไป forecast หน่อยดิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
พี่โอ
มันให้ความแม่นยำไหม
จำได้ตั้งนานแล้ว
ถ้าไม่แม่นยำกลับไป train ใหม่เปล่าอะไรเงี้ย ก่อนที่จะเราเอาโมเดลไปใช้
มิถุนากรกฎาคมครบ 7 ปี
นะคะ ฉะนั้นในตัวนี้ จาก train model ที่แบ่งมาเนี่ย
ได้แล้วพี่
มาแบ่งย่อยก็คือเป็น train กับ validate ในช่วง train โอเคไหมคะ
แล้วพี่ส้มมาพี่ปรับได้ยัง
ก็คือเหมือนมีการทดสอบนะคะ
ออกงานอยู่เพราะเพิ่งย้ายมาจาก
ฉะนั้นก็เลย
กระทรวง
อืม
ต้อง
ได้ว่าช่วงที่เป็น
ไปทำงาน
train split ก็คือแยกมาจากช่วง
เพิ่งเข้ามา
train 80% เนี่ย ก็คือข้อมูลที่ 1 ถึง
7 ปี ที่เข้าบรรจุอ่ะ
149016 นะคะคุณก็เห็นว่าเขาก็ยังเลือกเป็นตามปีน้ำนะคะ
อืม
ไปตามหน้างาน
มันอาจจะไม่ใช่ 80% พอดี
ก็เยอะ
แต่เราควรจะเลือกตามช่วงเวลาที่มันสอดคล้อง เนาะ เสร็จแล้ว validate split ก็คือข้อมูลที่ 149017 นะคะ จนถึง 175320 เนี่ย ก็มา validate ฉะนั้นข้อมูลที่ test ก็คือจะเป็นข้อมูลที่ 175321 เห็นไหมคะนี่ จนถึงตัวนี้
ไม่เห็นด้วย
175321 นะคะ
มันมองไม่เห็น
จนถึง 219 นะคะ 144 เห็นไหม อันนี้คือเป็นอธิบายว่าเราจะใช้ข้อมูลลำดับที่เท่าไหร่ทำอะไร
พี่สองพี่ส้มไปไหน
อันนี้อธิบายด้วยคำพูดให้เข้าใจ
จะ
อธิบายด้วยโค้ด
เอาปีที่ 4
ก็บอกว่า train split ก็คือตั้งแต่ข้อมูลตัวที่ 1 ถึง 149016
ถ้า
โอเคไหม149016
จริงก็
บอกมันบอกว่า train split เท่ากับ 149016 ความเข้าใจของโมเดลมันจะเข้าใจว่าข้อมูลตัวที่
มองแล้วอาจจะประสบการณ์มากกว่านี้แล้วก็ ที่จริงผมประมาณ
1
สี่ห้า
ถึง 149016 ใช้สำหรับ
สี่ห้าแล้วแหละ แต่ถ้านับใหม่เลยมันก็สามเป็นสี่ละ
train
ก็ว่าเรื่อง
validate
ตอนเลิกกันก็ยังห่างกันสักพักหนึ่งเลย
ใช้ตั้งแต่ตัวไหนคะ